มีใครมีเหรียญมาเชไหมครับขอเหรียญมาเชหน่อย
มี13มั่งครับ
เนี่ยแหละ
สองครับ
พี่มีฟ้าพี่มีเยอะ13อ่ะ
ช่วยสีดำค่ะ
เจมี
ฟรีเวตึกลุงนะครับ
ตีทีเปิดที่แล้ว
มันพอดีกัน
เขายังรับจิ๊กซอว์ puzzle อยู่ปะวะ
มันพอดีกันเลยนะเพราะว่าพอเราตีเสร็จมันก็กลับไปหน้านี่
ขาด13กับ1ครับ13กับ1ใครมีบ้าง13กับ1
พี่มี13จุด
โอเคใครมี1ไหมครับใครมี1ซ้ำไหม
1พี่มีอันเดียวเอง
นายตีอะไรวะตีการันตีเหรอ
ตีแล้ว
มันจะติดเหรอวะ
เสียงงอมจัดอ่ะ
มันจะติดเหรอวะนาย
ครับไม่ติดหรอก
กดใช้เลยมา
ไม่แต่พี่เชื่อนะว่ามึงตีติด
กันแต่50อันหนึ่งปะ
อะไรนะ
กันแต่50อันหนึ่ง
เฮีย
พี่เป็นครับ
ทำไมเกลือจังวะ
โอ้ย ไอทีกู ตกใจ
พวก copper bar copper ตอนนี้ rate เท่าไหร่อ่ะ
copper ถูกนะ150
100กว่าบาท
ว่าไงครับปิด
เฮ้ย
วิธีแก้ปัญหาไหน
อะไร
ที่ประชาชน
เฮ้ย
มาเผาแล้วเขาทิ้งรถไว้แล้วว่า เติมน้ำมันเราอะพี่
อ๋อพาทิ้งเลย
บอกทำยี่อะไรสัตว์
ทิ้งเลยใช่ไหมครับ
ออมไงพี่ออมไง
หมอ
โอ้ได้ copper
เออนี่ไงไอ้นาย
พี่เป้ขอ13ขอ13ครับพี่ยัง ได้พี่ยัง
กระจกแคปครับ
ถึงซ้ำปะตรงนี้แล้วจุดนี้12
มีใครมี50อันหนึ่งไหมอ่ะ
พี่ไปขอมาเมื่อเช้าพี่เอาไปคืนเขาอ่ะ
ตีกันบล็อก50อันหนึ่ง
ก็เหมยตีอ่ะเหมยตี70กล่อง
ยาวอ่ะยาวตรงเลย
เอาการันตีแทนได้ป่ะผมไม่อยากตี
ตีแล้วก็แคนเซิลด้วย
อย่าร้อง
ฟ้าเนี่ยพี่ขี้เกียจหาแล้ว
ตีไปเลยไอ้นาย
ไอ้นาย
ตีมีดไปดิตีมีดไปดิ
จริงไอ้เหมยหน้าตีตอนที่ไม่ใช่พีคาม
พี่เบอร์สุดท้ายแล้วอ่ะ
พี่ได้75มานะ
เดี๋ยวมึงก็ได้ใช้เสียงแตกอ่ะน้องไม่ใช่พี่ดิ
ไม่อยากตี
ไปแจกจ่ายน้องๆต่อให้
โอ้โหใครวะหน้าใครวะหน้าทอง20,000กว่าชิ้น
20,000 ชิ้น
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมั้งโปเป็นชาติอ่ะ
โพขนาดไหนวะน่า
โอ้ชีด
มันต้องโพขนาดไหนวะน่า
มันโพเท่าไหร่วะ2 ต่อ 1หรอ
น่าจะลด
คูณสี่คูณสี่เอา20,000คูณสี่
ไม่มันกี่ชิ้น
สี่ป่ะ
ไหนวินวินพี่ได้89วิน
เศษสี่1 ต่อ 1 4 ต่อ 1
4 ต่อ 1อ๋อ
กล่องซ่อม
4 ต่อ 1เหรอ
เอา25,000หารสี่
ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมคาพาใจของเยอะจังวะ
ไม่เป็นไรพี่มีการ
สี่ชิ้นได้หนึ่งทองอ่ะ
อ๋อหมอมาแล้ว
สี่ชิ้นได้หนึ่งทองก็คูณสี่
มารอรับเคสเราละ
ใครบอกหมอรอ หมอคุณล่วงก่อนเลย
ใครรับกันแตก75ครับ
ใครรับกันแตก75ครับ
ใครรับกันแตกครับ
กระเป๋า89ครับ
กี่ทีละ
เหลือ43ทีอะ
กระเป๋านะครับ
159ครับ
วินไม่วิน
159นะ
เจ็ดมีกันแตก50หรอเปล่า
159
ใช่ครับ
อ่ะเช็คก่อนอันนี้ตู้เฮลโหลใช่ไหม
ใช่ครับ พี่ตำรวจครับ
ขอบคุณ
เอา
กลับ
ใช่ไหมพี่นาย
พี่โจ
ได้
มีเออหมดแล้วพี่โจไอมีออเดอร์ไวเบ10 เม็ดป่ะสัก230,000
ใครมี copper 50แท่งบ้างอ่ะ
พี่จะหาไปเบียร์
ใครมี copper 50
ไปเบียร์
ว่าแต่ที่สอนอ
สัก10 เม็ดอ่ะไม่มีเลยเหรอ
เออ
ใครมี copper 50แท่งบ้างวะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวผมดูในตู้ฮะ
75เหลือ150,000เหรอ
ผมบอกนี้มีดนะ
ยังไม่มีเลย
พี่เอามีดปะหรือว่าเอาปืนเลย
ไม่ยังไม่รู้เลยอ่ะเพราะไม่ใช่เมนมีดเลยเมื่อก่อนแต่เล่นแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะมีดก็เลยมีแค่ไม้เดี๋ยวรอดู
ไม่ต้องปืนแล้วถ้าไม่เอามีดนะ
ต้องมีสองชิ้นพี่
ฮะ
ปะต้องมีสองอันอาวุธอ่ะ
เออ
นั่นไงอ่ะไม่ฮนงคะแนน
ไอเหมยเปลี่ยนที่ดิไอเหมย
มันไม่เกี่ยวหรอกมุมไหนแม่งก็แตก
อ๋อ
อ่าติด
นั่นไง
ว้าวว้าวว้าวพี่นายกลับไปเรเบลไม่น่า
ติด